เผยข้อมูล OnePlus 13 จะเป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนเรือธงกลุ่มแรกที่ใช้ชิป Snapdragon แปด Gen สี่ ล่าสุดทาง Digital Chat Station จอแม่นฝั่งจีนก็ได้เผยข้อมูลว่า OnePlus 13 ว่าที่สมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ จะเป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนกลุ่มแรกที่ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon แปด Gen สี่ ครับ โดยทาง Digital Chat Station ยังบอกอีกว่า OnePlus 13 จะเป็นหนึ่งในกลุ่มแรกที่ใช้ชิปเรือธงรุ่นใหม่ ร่วมกับ Xiaomi สิบห้า Series ที่ลือว่าจะเป็นรุ่นแรกที่ประเดิมไปก่อนครับ ส่วนสเปคของ OnePlus 13 คาดว่าจะมาพร้อมระบบเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอแบบอัลตราโซนิกและเทคโนโลยีแบตเตอรี่แบบซิลิคอนชั้นสูง พร้อมด้วยมีความจุที่ใหญ่พอสมควรเมื่อเทียบกับ OnePlus สิบสอง ครับ ซึ่งหน้าจอแสดงผลของรุ่นใหม่จะได้เป็น แอล ที พี โอ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดแปด นิ้ว ความละเอียด สอง เค และมีความโค้งหน้าจอเล็กน้อยครับ ส่วนกล้องหลังจะอัปเกรดขึ้นมาแน่นอนครับ แต่ยังไม่มีสเปครายละเอียดเผยออกมาในตอนนี้ครับสำหรับ OnePlus สิบสาม คาดว่าจะเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้ โดยจะเริ่มที่จีนก่อน จากนั้นจะตามมาด้วย global ต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ